น้ำใสมากเลย พาไปเดินไปดูนกใกล้ๆ บรรยากาศดีมากเลย ว้าว น้ำก็ใส เห็นทุ่งข้าวแล้วก็สดชื่นนะคะทุกคน บรรยากาศล้อมรอบนะคะ บรรยากาศล้อมรอบทุ่งนา สดชื่นสดชื่นนู่นดูทุ่งนามองไปยิ่งมองยิ่งไกลนะคะทุกคน ยิ่งเดินยิ่งไกล ขอบคุณนะคะดี เดี๋ยวพาเพื่อนๆเดินไปชมใกล้ๆนะคะ นกกำลัง เยอะมากเลยค่ะทุกคนดูสิคะ ดูสิ อู้นกเยอะมากเลยค่ะ อู้ดูนกเต็มไปหมดเลย เหมือนนกอะ เห็นนกไหมคะ นู่น นกเยอะแยะเลยค่ะ นกอยู่กลางทุ่งนา บรรยากาศดี ลมเย็นๆค่ะ ลมเย็นๆบรรยากาศธรรมชาติมากเลย พาเพื่อนๆมาชมนี่ต้นมะพร้าว บรรยากาศดีมากมาย สดชื่นสดชื่นนู่นดูทุ่งนามองไปยิ่งมองยิ่งไกลนะคะทุกคน ยิ่งเดินยิ่งไกล ขอบคุณนะคะ เห็นทุ่งข้าวแล้วก็สดชื่นนะคะทุกคน บรรยากาศล้อมรอบนะคะ บรรยากาศล้อมรอบทุ่งนา มาค่ะเพื่อนๆวันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมสวนนาค่ะ ดูบรรยากาศนะคะบรรยากาศดีไหมคะทุกคน วันนี้จะ อากาศดีจังเลยค่ะเพื่อนๆพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศทุ่งนา อ่านกัน <laughs> บินละบินละ สดชื่นค่ะเห็นบรรยากาศธรรมชาติอย่างนี้แล้วสดชื่นค่ะเพื่อนๆน้ำใสมากเลย พาไปเดินไปดูนกใกล้ๆ อากาศดีจังเลยค่ะเพื่อนๆพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศทุ่งนา ดี เดี๋ยวพาเพื่อนๆเดินไปชมใกล้ๆนะคะ นกกำลัง เยอะมากเลยค่ะทุกคนดูสิคะ ดูสิ อู้นกเยอะมากเลยค่ะ อู้ดูนกเต็มไปหมดเลย เหมือนแรงนกกำลังกินอาหาร น้ำใสเห็นแล้วธรรมชาติสวยมาก ว้าว โอเคค่ะ เห็นแล้วธรรมชาติสวยมาก ว้าว โอเคค่ะ มาค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมสวนนาค่ะ ดูบรรยากาศนะคะ บรรยากาศดีไหมคะทุกคน วันนี้จะ บรรยากาศดีมากมาย นกอะ เห็นนกไหมคะ นู่น นกเยอะแยะเลยค่ะ นกอยู่กลางทุ่งนา บรรยากาศดี บรรยากาศดีมากมาย ลมเย็นๆค่ะ ลมเย็นๆ บรรยากาศธรรมชาติมากเลย พาเพื่อนๆมาชมนี่ต้นมะพร้าว อากาศดีจังเลยค่ะเพื่อนๆ พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศทุ่งนา แรงนกกำลังกินอาหาร น้ำใส อากาศดีจังเลยค่ะเพื่อนๆ พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศทุ่งนา นกเยอะแยะเลย ดูนกสี่ตัวนั้นเขาเดิน ดูเขากำลังเดินหาอาหาร ดูมะพร้าว น้ำก็ใสๆ เหมือนน้ำคลองที่เขาจะเพิ่งจะปล่อยเข้ามาค่ะเนี่ย มันจะเริ่มทำนา บรรยากาศดีมากเลย ว้าว น้ำก็ใสเยอะแยะเลย ว้าว นกเยอะแยะเลยค่ะทุกคน อู้นกเยอะแยะเลย แรงนกกำลังกินอาหาร น้ำใส น้ำใสมากเลย พาไปเดินไปดูนกใกล้ๆ เยอะแยะเลย ว้าว นกเยอะแยะเลยค่ะทุกคน อู้นกเยอะแยะเลย หันกัน ว้าวบินละบินละ สดชื่นค่ะ เห็นบรรยากาศธรรมชาติอย่างนี้แล้วสดชื่นค่ะเพื่อนๆ นกอะ เห็นนกไหมคะ นู่น นกเยอะแยะเลยค่ะ นกอยู่กลางทุ่งนา บรรยากาศดีมาใหม่ น้ำใสมากเลย บรรยากาศดีจังเลย พาเพื่อนๆมาชมนกอยู่ทุ่งนาค่ะ บรรยากาศดีมากมาย โอ้เยอะมากเลยค่ะทุกคนดูสิคะ ดูสิ อู้นกเยอะมากเลยค่ะ อู้ดูนกเต็มไปหมดเลย บรรยากาศดีมากมาย แรงนกกำลังกินอาหาร น้ำใสเยอะแยะเลย ว้าวนกเยอะแยะเลยค่ะทุกคน อู้นกเยอะแยะเลย เหมือนเขายืนหลับกันเนาะนกอะดูสิ ลมแรงแรง ลมแรง ลมเย็นเย็นค่ะ ลมเย็นเย็นบรรยากาศธรรมชาติมากเลย พาเพื่อนๆมาชมนี่ต้นมะพร้าว ลมเย็นเย็นค่ะ ลมเย็นเย็นบรรยากาศธรรมชาติมากเลย พาเพื่อนๆมาชมนี่ต้นมะพร้าว สดชื่นสดชื่นนู่นดูทุ่งนามองไปยิ่งมองยิ่งไกลนะคะทุกคน ยิ่งเดินยิ่งไกล ขอบคุณนะคะหาหอยหาหอยแมงภู่เอ้ยไม่ใช่หอยไอ้นี่หอยเชอรี่เนาะ เป็นอาหารของนก บรรยากาศดีมากเลย ว้าว น้ำก็ใส น้ำก็ใสบรรยากาศก็ดี ขอบคุณเพื่อนๆที่ชมคลิปนะคะเอาบรรยากาศนกอยู่ทุ่งนาสวยๆมาให้เพื่อนๆได้ชมค่ะ สวยไหมคะทุกคน นกเยอะแยะเลย บรรยากาศดีมากเลยบรรยากาศธรรมชาติค่ะ เพื่อนๆเห็นนกไหมน่ะ เห็นแล้วธรรมชาติสวยมาก ว้าว โอเคค่ะ บรรยากาศดีมากเลย ว้าว น้ำก็ใส มาค่ะเพื่อนๆวันนี้จะพาเพื่อนๆมาชม สวนนาค่ะ ดูบรรยากาศนะคะบรรยากาศดีไหมคะทุกคน วันนี้จะ เห็นแล้วธรรมชาติสวยมาก ว้าว โอเคค่ะมะพร้าว น้ำก็ใสๆเหมือนน้ำคลองที่เขาจะเพิ่งจะปล่อยเข้ามาค่ะเนี่ย จะเริ่มทำนานกเยอะแยะเลย ดูนกสี่ตัวนั้นเขาเดิน ดูเขากำลังเดินหาอาหาร ลมเย็นๆค่ะ ลมเย็นๆบรรยากาศธรรมชาติมากเลย พาเพื่อนๆมาชมนี่ต้นมะพร้าว มาใหม่ น้ำใสมากเลย บรรยากาศดีจังเลย พาเพื่อนๆมาชมนกอยู่ทุ่งนาค่ะ บรรยากาศดีจังเลยค่ะเพื่อนๆพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศทุ่งนา มาค่ะเพื่อนๆวันนี้จะพาเพื่อนๆมาชม สวนนาค่ะดูบรรยากาศนะคะบรรยากาศดีไหมคะทุกคน วันนี้จะนกเยอะแยะเลย ดูนกสี่ตัวนั้นเขาเดิน ดูเขากำลังเดินหาอาหาร สวยเนาะ เห็นแล้วธรรมชาติมากเลยอู้ดูนกนกบินบิน เห็นทุ่งข้าวแล้วก็สดชื่นนะคะทุกคน บรรยากาศล้อมรอบนะคะ บรรยากาศล้อมรอบทุ่งนา เยอะแยะเลย ว้าวนกเยอะแยะเลยค่ะทุกคน อู้นกเยอะแยะเลย อู้สดชื่นสดชื่นนู่นดูทุ่งนามองไปยิ่งมองยิ่งไกลนะคะทุกคน ยิ่งเดินยิ่งไกล ขอบคุณนะคะ อากาศดีจังเลยค่ะเพื่อนๆพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศทุ่งนา